Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Crazy Octopus นะครับผม <laughs> ต้องเรียกว่าปลาหมึกโกรธนะอ่ะก็เป็นเกมเก่าเมื่อในอดีตนะที่อยู่ใน พี ซี นะเป็นเกมที่ดังมากเลยนะในสมัยนั้นนะครับก็ได้มา port ลงในมือถือนะครับผม <laughs> มันจะเป็นยังไง แล้ววันนี้จะดูเดือดแค่ไหนนะครับตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับอ่ารับชมกันได้เลยนะครับเออผมก็จะสวมบทบาทเป็นปลาหมึกโกรธนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็เป็นการสอนนะว่าจะเล่นยังไงนะอ่านี่ก็คือการใส่หนวดปลาหมึกนะเดี๋ยวผมจะใส่หนวดปลาหมึกให้ดูนะครับเราก็จะเอาแบบเอ่อเอาไว้ตรงนี้ก็มันบังคับให้เราไว้ตรงนี้นะครับเฮ้ยทำไมต้องให้เราซื้องูด้วยอ่ะอ่างูก็ห้าสิบเหรียญนะครับมี damage อยู่ยี่สิบสี่นะครับไก่มียี่สิบสี่นะครับแล้วก็อ่าอ่าต้องเรียกว่าอะไรอะกามปูอ่า crab claw นะครับอ่าแปดสิบ damage แล้วทำไมเรามันให้เราซื้ออันนี้อ่ะ เอ้ยเล็กจริงๆเลย อุ้ยต้องใช้นี่ด้วยเหรอ ต้องเรียกว่าอะไรเดีย mana energy อ่ะไปผมก็จะไปทำลายนิวยอร์กนะครับอ่ะด่านแรกก่อนเลยนะครับอุ้ยมีอัปเดตหวยนี่ด้วยอ่ะ <laughs> มาปลาหมึกก็เริ่มแล้วนะครับมามันก็จะมีพวกยานบินต่างๆยานรบนะครับอ่าเราจะหันซ้ายหันขวาอย่างนี้นะครับเพื่อยิงของนะครับมาเลย <laughs> นานเก็บให้หมดสมบัติเป็นของเรามาเดี๋ยวดำลงดำน้ำอะไรฉันไม่กลัวทั้งนั้นแหละวันนี้ <laughs> อ่าผมก็ยังไม่เห็นเนื้อเรื่องเลยนะปกติแล้วใน พี ซี มันก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับเอออ่ะชัมนี่แน่ยิงเรือดำน้ำเข้าไปนะครับ <laughs> เราจะหมุนอย่างนี้นะครับอ่าถามว่าหนวดเปล่าๆใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเมื่อการที่เราใส่แบบว่าอุปกรณ์ติดตั้งเข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์หนวดเปล่าๆนะครับนี่ทำอย่างนี้นะครับเออมันจะหมุนองศานะครับโอเคเอ้ยพยาบาลไม่ได้เลยต้องเก็บไว้ก่อนโอเคมีสามชีวิตแล้วนะครับอ่ะชับโอ้ยเราโดนโอ้ผมไม่ได้สังเกตโดนไปทีนึงเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วโดนไปทีนึงอ่ะเกือบตายนะครับอ่ะดูโฆษณาก็จะได้บวกสองนะเปลือกหอยนี่เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดมันถ้าผมจัดไม่ผิดนะครับอ่ะลุยอ่าเราก็ได้ตังค์มาแล้วนะครับเออทีนี้เราก็สามารถซื้อของติดตั้งเฮ้ยมีผึ้งด้วยอ่ะเอาผึ้งดีไหมเฮ้ยดูกระเป๋าอุ้ยมีสมบัติไม่ได้เลยต้องเปิดหน่อยแล้วนะครับเออได้ สามพันเหรออ่าผมก็ได้ สามพันนะพูดเลยโฆษณาโคตรนาน <laughs> นานจริงๆเลยเอาดูในร้านค้าหน่อยเฮ้ยนี่ไงเปลือกหอยไว้อัปเกรดจริงๆด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดผมเพิ่งมีห้าเองนะครับแล้วก็โกอุ้ยซื้อโกได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวใช้เปลือกหอยนะดูโฆษณาก็ได้นะครับแล้วก็อุ้ยเปลือกหอยคูณร้อยดูโฆษณาก็ได้นะครับโอ้โหเจ๋วแจ่มสุดๆเลยเฮ้ยเอ้ยเติมตังก็ได้ว่ะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็อ่าอืมใส่เติมต้องมาวันนี้ <laughs> เออซึมโอ้โหแต่เล่นไปเรื่อยๆก่อนละกันผมว่าเพราะผมใส่ฟรีไงยังไงก็ชิวเถอะเอ้ยไม่ยากอ่าผมจะซื้ออะไรดีอะยังไม่ถูกใจสักอย่างอ่ะโอ้โหกล้ามปูไม่ได้อ่ะไม่ได้กล้ามปูมา อ่ามี สามพัน ใช่ไหมยังยังยังไม่ใช้ยังไม่ใช้อ่าไม่ด่านสองเลยนะครับลุยอ่าอย่างว่าแหละครับเกมสมัยนี้มันก็ต้องขับดันด้วยโฆษณานะครับเมื่อไม่มีโฆษณามันก็แบบว่า <laughs> นะมันก็ เอ้ยนี่ฉกโดนพอดีนะครับโอเค <laughs> เห็นอ่าตัวสีชมพูชมพูที่วิ่งตามผมไหมนั่นก็คืออ่าเรียกว่าต้องเรียกว่า skill นะครับเออ <laughs> เวลากดใช้ skill เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเวลาผมโดนลุมนะครับโอเคนี่นะนี่นะ <laughs> แย่ให้พังให้หมดนะครับก็เราก็จะมีศัตรูเป็นจะเรียกว่ามนุษย์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันก็มีหลายอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวก็ดูไปกันแล้วกันนะครับ <laughs> ยิงให้หมด ยิงลำใหญ่มันก็จะยิงแบบว่าอุ๊ยพิษมันยิงได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับดูจากลักษณะนะครับอ่าลำใหญ่มันจะอึดขึ้นเห็นไหมยิงหลายทีเลยนะครับกว่าจะตายนะครับโอเค ตะกี้ผมโดนไปทีนึงใช่ไหมมันผมก็เลยเหลือสองนะครับไม่เห็นนะครับโอเคได้หัวใจคืน <laughs> ชีวิตฉันต้องมากขึ้นโอ้โหมันไล่ตามกันนะเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะครับโอเคตายไปอีกหนึ่ง <laughs> มาวิลำเล็กมันเร็วอะอือมาสู้ฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกวิมันง่ายอะโถ่เอ้ยด่านแรกใช่ดีด่านสองแล้วเว้ย stage สองนะครับมามีหัวหน้ายังมีบอสยังมีบอสยังรอบอสอยู่เนี่ยเอ้ยมันมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ปรับปรับให้โดนนะไม่โดนไหมไกลไป <laughs> ไกลไปนะครับ อ่ะเอ้ย เอ้ยโดนไปทีนึงโอ้โหบ้าเลยบ้าบอจะจัดเลยนะครับโอ้ยไอตัวนี้มันอึดนะครับต้องใช้ยิงครับ <laughs> เอ้ยพังไหมพังไหมพังไหมพังเรียบร้อยโดนไปทีนึงปะโถเอ้ยกี่จะจัดเลยไม่ได้ครับผมต้องดูโฆษณาหน่อยสักหน่อยนะครับอ่าโอเคผมก็ได้เอ้ยไม่ได้เลยต้องงูใหญ่แล้วขอดูโฆษณาซะหน่อยต้องเข้าใจนะเพราะว่าเกมสมัยนี้มันก็ขับเคลื่อนด้วยโฆษณานะครับก็เหมือนผมนั่นแหละครับอ่าที่เป็นอ่า caster นะอ่าหรือเป็นยูทูบเบอร์แล้วแต่คนจะเรียกนะแต่ตัวผมผมเรียกตัวเองว่าเกมเมอร์นะครับ <laughs> ก็เราเป็นคนเล่นเกมอะถ้าพูดกันตรงๆนะผมจะเอาเป็นเปลือกหอยโอเคมีโล่แล้ว <laughs> มีเกาะแล้วเป็นไงมีมีเปลือกหอยเป็นเกาะนะครับโอเค ก็เอาเอาผึ้งไหมเอาบีทไหม เอาบีทเพนฟินนี่มันไป slow นะครับอ่าแช่แข็งเฮ้ยหรือว่าเราแช่แข็งมันดีวะแช่แข็งดีวะ เอาใส่อันนี้อันนี้นี้แช่แข็งนะครับโอเค <laughs> มีนกเพนฟินแล้ววะ <laughs> แล้วก็ใส่นี่ก็ไปด้วยโอเคผึ้งก็ไปด้วยนะครับเรียบร้อยทีนี้ละเมิง <laughs> เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมจะจัดมาอ่าที่พูดขึ้นมาเรื่องโฆษณาตะเกียบมาเออบางผมก็เข้าใจนะแต่ว่าบางทีโฆษณามันก็เยอะไปนะครับ <laughs> แช่แข็งดูสิเอ้ยใช้ได้เหมือนกันว่าเจ๋วแจ่มสุดๆทีนี้แหละหนีโอ้โหยิงพิษแบบรัวๆดูเฮ้ยใครก็สู้เราไม่ได้พังพังพังอุ้ยโอ้โหงูมันยิงไกลโอ้ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ <laughs> แต่น้ำแข็งมันยิงไกลไงโอเค อุ้ยเรียกว่าบอมกันเลยทีเดียวนะหมุนหมุนแบบอิสระ <laughs> มันต้องมีโดนบ้างละโดนโดนจริงๆด้วยโอเคแช่แข็งไว้พังไหมอุ้ยมันก็พังเลยอุ้ย ผึ้งมันจิกทีเดียวตายเลยว่ะโอเคผึ้งนี่มันแจ๋วเหมือนกันนะเนี่ย มันอ๋อมันเป็นแบบติดตามตัวนะครับผึ้งโอ้ยลุงนี้ซื้อต้องนานแล้วดูดินั่นไงมันติดตามตัวโอเคอย่าง missile เลยทีเดียวนะครับอืม <laughs> เจ๋วจำสุดๆบึมบึมนะอุ้ยยิงสองที ยิงสามทีโอ้โหบ้าจะจัดยิงหลายทีมากเลยนะครับไอเรือลำหน้ามูฮู <laughs> มาผมจะไปนิวยอร์กนะครับยังไงต้อง มนุษยชาติ ฉันนี่แหละจะครอบครองโลกใบนี้ <laughs> เฮ้ยเยอะจัดๆไม่ไหวแล้วเอ้ยมีบอสด้วยเห็นบอสเห็นบอสเห็นบอสยิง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 รัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวยิงพิษอ้อย <laughs> ชนะซะแล้วไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับโอเค เฮ้ยมีให้เปิดกล่องด้วยอ่ะ อันกลางอันกลางดีที่สุดผมเดานะครับเออมันบังคับแล้วเปิดอ่ะโถ่เอ้ย เอ้ยได้มามานะครับน่าจะเป็น skill นะอ่ะขอดูโฆษณาหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอ้โหได้เล่นแล้วนึกถึงเกมเก่าๆจัดๆเลยนะครับ <laughs> นี่คือตัวอะไรอ่ะไม่รู้อุ้ยหมา skill จริงๆด้วยติดตั้งโอเคอุ้ยเราสามารถซื้ออัปเกรดได้อ่ะไม่อัพนะครับเพราะว่าเสียเงินจริงนะครับ <laughs> เฮ้ย ทำไมหนวดผมเหลือแค่เนี้ย อ๋อกลายเป็นหมา ตายแล้วผมกลายเป็นหมา <laughs> โอ้ยไม่เท่เลยอ่ะผมอยากได้อันนี้มากฝ่าอันนี้น่าจะเท่ฝ่านะครับดูจากลักษณะนะแต่ต้องทำอีเวนต์ว่ะโอ้ โหนี่มัน skin ไงโอเค โอ้โหเท่ว่ะเท่จะจัดอุ้ย เก็บสะสมจิ๊กซอว์แล้วได้อย่างนี้เหรอ อุ้ยยังเท่อะดูดิโอ้ยมีงูเหล็กด้วย <laughs> metal metal งูอ่ะอุ้ยมีมังกรด้วยมีหัวมังกรด้วยนะเออ Machine Salamander นะเอ้ยเจ๋วแจ่มสุดๆอันนี้หัวอันนี้หนวด <laughs> อ่ะดูอันนี้สิอันนี้เหมือนเดิมนะครับโอเคสำหรับคนที่แบบว่าดูเกมนี้ก็เผื่อใจด้วยนะครับเออ <laughs> เผื่อใจเผื่อเกมอื่นมากๆไงเออเพราะว่าถือว่าให้ผมคลายเครียดนะครับเพราะว่าเล่นมาเยอะแล้ว <laughs> เล่นเกมอื่นมากนะครับก็ผมจะซื้ออะไรติดอีกอะ เอ่ออันนี้ก็ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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 แล้วเราจะเอาหัวหมาออกไงวะอ๋อผมเข้าใจแล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับมันจะช่วยให้ค่า เอ จี ของเราหรือว่าทักษะต่างๆดีขึ้นนะครับดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเพิ่มนะครับ skill อ่าอะไรอะ อ่านไม่ออก <laughs> บวกหนึ่งนะครับโอเคงั้นใส่ไปเลยดีฝ่านะครับแต่ผมชอบหน้าเดิมมันมากฝ่าปลาหมึกโคตรเท่อะไปลุยกันนะครับอ่ามีน้อง เอฟ ซี นะครับเรียกร้องขอมานะครับเอออยากให้ผมเล่นเกม Ark Survival นะครับผม <laughs> อุ้ยทำลายเมืองทำลายตึกเจ๋วแจ่มสุดๆมาเข้าใจแล้วล่ะมาลุย <laughs> ทีนี้ต้องเจอเครื่องบินแล้วสินะ <laughs> บอยเครื่องบินจริงๆด้วยนี่ไม่กลัวหรอกโอ้โหยิงได้แบบ กี่กี่อ่ะนาน slow slow พังไม่ไม่พังว่ะถ้า slow มันไม่พังนะครับโอเคมันได้แค่ slow เฉยๆนะครับโอ้โหแย่เลยนะเนี่ยโอ้โหตึกมันจะพังชิบหายนี่ <laughs> มันก็มาลุมเราเพียบเลยดิอ่าถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าเกม Ark Survival นะครับ ดูว่าผมจะเล่นได้ไหมเอ้ย ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย Ark Survival <laughs> ก็ยังไงอะต้องดูอ่ายังไงอะขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันถ้าได้ห้าสิบไลค์เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ Ark Survival <laughs> เออก็คนไม่เคยเล่นนี่ฟ่าเอ้ยตายแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยมันกิ้งหลบได้นี่หว่ามาโถเอ้ยเราก็กิ้งหลบดิเราจะไปอยู่ทำไมอะนะกิ้งหลบไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยทับรถได้ด้วยอะ แจ๋วจ้ำสุดๆโอ้โหไฟยิงไฟจะตาย slow มันไปก่อน slow มันไปก่อนเออเฮ้ยมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วจิกมันอุ้ยจิบหายแล้วโลเกาะก็มีเหลือแล้วทีนี้อือหืออือหือเอ้ยได้แค่ slow อย่างเดียวทำอะไรมันไม่ได้นะครับต้องยิงมันก่อน เอางูขึ้นมาดิงูงูงู งูงูอยู่ไหนจิกมันแล้วอือหือเอ้ยถ้ามันอยู่ข้างล่างมันมัน มันไม่ดีดว่ะ <laughs> เอออยู่ข้างล่างมันไม่พ้นว่ะโอเคจิกมัน <laughs> นี่นะชกมันเลย ชอยกับโดน เออเฮ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เมื่อก่อนนะครับอ่าเกมนี้มันมีเคยมีอยู่ใน พี ซี นะอ่าเมื่อก่อนนะว่าจะได้เล่นนะเพราะว่าบ้านผมไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับต้องไปเล่นร้านเกมมาคิดดู อ่าสมัยยุคนี้อาจจะไม่มีร้านเกมแล้วนะสมัยนั้นมีร้านเกมอยู่นะครับโอเคเอ้ยชิบหายแล้วตายแงบแกมพ้นไว้ก่อนชกมันเร็วชกชกเร็วชกเร็ว โอเคอ่ะให้มันมารวมกันเยอะๆผมใช้ skill แล้วนะครับกดใช้ นี่โอ้โหฝ่าจะใช้ skill ผมเหลือชีวิตเดียวแล้วชิบหาย <laughs> มา อือหือไกลจะจัดเลยไอ้อุ้ยเครื่องบินลำนี้มันยิงต้องสามทีผมว่าสงสัยผมต้องเพิ่มแล้วนะถ้าผมไม่เพิ่มนี่ผมใส่สู้ไม่ได้นะครับเหลือชีวิตเดียวแล้วนะครับอ่ะไปลุยทำลายตึกต่อนะครับเพราะว่ามันจะออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคยังไงเราต้องทำลายตึกให้ไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับตีตีเข้าไปตีเข้าไปมาแล้ว พ่นก่อนต้องพ่นของก่อนเอ้ยไม่พังสักทีตึกชิบหายแล้วมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังเอ้ยโดนแน่นอนตายผม <laughs> สู้ไม่ได้เลยมาโดเอ้ยเสียไปหนึ่งชีวิตอ่าก็ได้ตังค์มาเพียบเลยนะแล้วก็โดนแบบเละเทะไปเลยนะ <laughs> สู้ไม่ได้เลยสงสัยต้องซื้อหนวดปลาหมึกเพิ่มนะผมคิดเอาไว้อ่ะซื้อหนวดปลาหมึกเพิ่มนะผมก็จะติดตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค <laughs> ฉันมีสี่หนวดแล้วทีนี้ <laughs> ต้องเอาไก่ครับไก่ไก่ไก่ลองไก่ลองไก่เอาติดอันนี้นะครับแล้วก็เอา นี่น้ำแข็งมันไม่เข้าท่าเลยนะดูจากลักษณะแล้วนะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมก็จะผมขอพูดตรงๆเลยนะข้อเสียของเกมนี้นะครับนั่นก็คือโฆษณาโคตรจะเยอะเดี๋ยวผมจะติดอีกนะครับหนวด <laughs> ตังค์ฉันเยอะไงพูดง่ายๆแล้วก็เอานี่ไปอีกหนึ่งอันนะครับโอเค น่าจะไหวแล้วล่ะ <laughs> แต่ฉันอยากได้ King Crab จริงๆเลยเฮ้ยเปิดนี่อาจจะได้อุ๊ยได้เปลือกหอยห้าสิบเหรอ เจ้าจำอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เอาเอางี้ไปก่อนนะครับลุยลุยเดี๋ยวเราก็จะมาลองเจ้าไก่กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> คนวิ่งหนีกันเต็มเลยทีเดียวโอเครู้แล้วล่ะว่าต้องทำลายตึกอ่ะนะจัดไปเลยดีฟ่า มาเลย จิกเข้าไปอุ๊ยไก่มันปล่อยไข่อะ แล้วไก่ด้วยอะอุ้ยระเบิดแจ๋วแจมสุดๆชิบหายแล้วโดนโอ้โหโดนจนได้นะครับอุ้ย อันนั้นผมไม่ได้ติดอะไรมา ตายแล้วลืมไปเลยนะครับชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเอาไก่ก่อน โอ้โหมันยิงยากเหมือนกันนะคือหนึ่งมันยิงช้าแล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนนะครับโอเคไล่บีคนไปก่อน <laughs> อย่างอื่นช่างมันไล่บีคนจะจัดอือหือไม่น่าทับรถเข้าไปนะครับข้างบนข้างบนข้างบนเต่าวุ้มเรียบร้อยอุ้ยมันแรงนะมันแรงมากยิงสองนัดนะครับ แล้วก็เอาพึ่งไปกินโอ้โหไฟจะโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าหลังเออหนีโอเค เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเค เฮ้ยสมบัติโดนไหมโดนโอเคนึกว่าไม่โดนซะแล้วเอาไข่ไปกินเอาไข่ไปกิน อุ้ยอะไรอะบอสออกมาเหรอ รถพยาบาลพยาบาลพยาบาลของฉัน นี่นะเคลียร์ซะพยาบาลถึงไหมถึงพยาบาลไหมถึงโอเคได้หัวใจนะแช่แข็งไว้ก่อนแช่แข็งไว้ก่อนยังไงเอ้ยโดนแน่เออโดนจนได้นะครับชิบหายแล้วโดนลุมนะ เอ้ยเล่นยากจะจัดแช่แข็งไว้ก่อน เอานวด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 เคลียร์ <laughs> เคลียร์มันเคลียร์เครื่องบินลำนี้โอเค เรียบร้อยโอ้ยผมไม่ได้ติดบานหนึ่งอ่ะบ้าจะจัดเลยนะโอเค ไก่มันแรงมากเลยนะแต่ว่า มันช้า <laughs> มันช้ามากโอ้โหมาจะมีกี่ลำก็เข้ามาจะจัดการให้หมดโอเคเรียบร้อยทับรถเข้าไป ทับเข้าไปจัดจัด นี่ไงตึกนี้ทำลายซะผมว่ามันต้องออกมาเต็มอะไม่รู้ว่าจิกก่อน <laughs> จิกอย่างเดียว จิกจัดจัดมาแล้วมัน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 มาแล้วหมุนก่อนหมุนหมุนหมุนองศาให้ได้โอเค หนี หืมเฮ้ยผมว่าต้องไปทำลายรูปปั้นในนั้นแน่ๆเลยนะครับโอเคผ่านเฮ้ยมันต้องได้อย่างงี้ข้อเสียของเกมนี้เลยนะครับนั่นก็คือโฆษณาเยอะมากนะครับเยอะจัดๆเยอะจนไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นอสรพิษไปเลยนะครับคอบบ้านะครับอ่า มาใส่ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปนะครับ <laughs> แล้วก็อ่า เอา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 พึ่งเอาพึ่งเอาพึ่งเอาพึ่งไปแทนอันนี้โอเคเอาพึ่งสองตัวเลยนะครับ <laughs> ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใครนะครับเออเราต้องใช้อาวุธหนักแล้วนะครับลุย มาก็อย่าลืมนะครับเกมอาร์ Ark Survival นะครับเออ Ark <laughs> อ่าถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นยังไงก็ขอสักห้าสิบไลค์นะครับเออหรือว่าฝากคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะว่า อยากจะดูคอมเมนต์นะว่าเยอะน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเยอะก็จะทำให้นะครับโอเค นี่นะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่เข้าท่าแล้วมีรถสั่นก็ลำภาพนะครับชิบหายแล้วมันจะมาฟั่มตรงนี้ <laughs> โอ้ยมันกะว่าเออไม่ให้เรากิ้งไงพื้นที่น้อยลงนะมันอาจจะกำจัดพื้นที่ป่ะโอ้ยโอ้ยไม่ไม่เกี่ยวว่ะแต่ว่าที่รู้ๆเวลามันระเบิดอะมันอาจจะโดนเราได้นะครับโอ้ยแจ๋วแจ่มสุดๆเลยคอบบ้านี่ก็เออก็ยิงดีเหมือนกันนะ <laughs> damage มันเยอะไงโอเคเรียบร้อยทับรถให้หมดประชาชนอะไรให้มันรู้ถึงความโกรธเกรี้ยวของฉัน พวกแกชอบแดกฉันนักใช่ไหมตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะยิงก็ให้ยิงก็ให้โอเคเอางูฉกมันฉกมันฉกเข้าไปงูน้อยอุ้ยงูน้อยไม่แรงเลยอะชิบหายแล้วมาสองลำเลยตกวุ้มไปหนึ่งอ้ายโดนโอ้โห ชิบหายชีวิตก็น้อยลงไปเรื่อยๆ <laughs> ทำลายตึกให้หมด ตึกรามบ้านช่องอย่าให้เหลือ โอเค ยิงพิษเข้าไปนี่นะ <laughs> แกชอบกินซาซิมิฉันใช่ไหมช็อตเฉิดอย่างเงี้ยดังนั้นอย่าอยู่เลยตายซะอุ้ยอุ้ยรถสั่นกำลังภาพมาแล้วอุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิดแรงมากเกือบถึงแล้วอะโอเค อืมเอาแล้วอุ้ยเครื่องบินลำยักษ์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมผมโดนล้อมผมโดนลุมล้อมมา ไม่ต้องกลัว ยังไงฉันฉกฉันฉกให้หมดมาเลยข้างหลังมาฉกซะฉกซะอุ้ยตัวเล็กมันฉกเร็วนะงูนะถ้าสังเกตกันดีๆนะโอเค เอ้ยระเบิดไหม เออระเบิดจริงๆด้วย <laughs> ระเบิดจริงๆด้วยโอเคนานเครื่องบินก็ทำอะไรเราไม่ได้นะโอ้โหตาต้องไวมากเกมนี้โอเคอุ้ยคนวิ่งหนีกันใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยผมว่าด้านนี้อาจจะมีบอสว่ะไม่แน่นะ <laughs> บ้าอยากเจอบอสอยู่เหมือนกัน ให้มันรู้ว่าใครเก่งกว่าใครนะครับโอเคออกมาครับออกมาในมุมฟ้างนะเออเราจะไปเป็นเหยื่ออารมณ์มันไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมันมาล้อมเราอีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องตีตึกให้พังนะครับโอเคแล้วก็เล็งตรงนี้ไปให้โดนพวกมันด้วยอ่า <laughs> โอเคพังไปหนึ่งลำนะครับ นี่คิดว่าจะรอดอะไม่รอดง่ายๆหรอกงูฉกซะนี่เรียบร้อยติดตามตัวเออซึม หืมเดี๋ยวมีผึ้งมาสองตัวก็ดีเหมือนกันนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับ โอเคโฆษณาต้องมาแล้วอ่าก็เป็นเกมที่คลายเครียดดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกแบบว่าโฆษณาโคตรจะนาน <laughs> นานจัดๆแล้วโฆษณาเยอะมากเลยนะครับอุ้ยมีสมองด้วยอ่ะนี่ไงสิ่งที่ผมอยากได้นะครับนั่นก็คือ <laughs> ไม่ได้เลยมันต้องมีกล้ามปูนะครับเฮ้ยถ้าเราดูโฆษณานี้สองร้อยห้าสิบเลยนะมังกรนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเฮ้ยหรือว่าเราจะติดคอบบ้าอีกอันหนึ่งวะ เออเอาเอาหนวดอีกสักหนวดดีวะ <laughs> เอาหนวดตรงนี้นะครับแล้วก็ติดกล้ามปูเข้าไปนะครับโอเค นี่ละความโหดต้องมาแล้ว <laughs> เฮ้ยหรือว่าดู โฆษณาดีวะเอ้าก็มาต่อกันเลยนะผมก็ได้ซื้อของมากมายเลยนะมีหัวมังกรด้วยทีนี้ <laughs> บ้าลุย มังกรมังกรเฮ้ยเจอบอสแล้วแน่ๆนี่แหละสิ่งที่รอคอยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครอยากให้ทำต่อยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วย <laughs> ก็เล่นมันเพลินดีสนุกดีนะครับอ่าใครเครียดจากเกมหลักของผมนะครับอ่าใครก็รู้อยู่นะครับคนที่ดูช่องผมนะว่าเกมหลักของผมก็เป็นบรรดาไดโนเสาร์ทั้งหลายนั่นแหละอ่าดังนั้นน้อง เอฟ ซี ก็เลยเรียกร้องนะครับเกม Ark Survival นะไม่รู้พูดกี่ทีละ <laughs> ตายซะ เอ้ยโอ้โหพอจะงับทีนึงงับช้ามากเลยอ่ะโถ่เอ้ยแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับ ดูดิงับช้ามาก เฮ้ยแต่เอาไว้ทำลายตึกได้นะครับโอเค ลุยต่อไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> มวลมนุษยชาติจะต้องตกอยู่ในอำนาจของไคจูพิฆาต หนี พ่นไฟหนีพ่นไฟ หนีโหดจะจัดนะพ่นไฟโอ้โหไม่ถึงวะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็โดนอยู่โอเคโอเค หืมพ่นไฟได้ตลอดสุดยอดจริงๆ <laughs> ทำลายล้างให้หมด พ่นไฟใส่มันนี่พ่นไฟใส่พ่นไฟใส่พ่นไม่มีไม่มีไม่มีโอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใส่ได้สูงสุดสงสัยแปดหนวดนะผมคิดเอาไว้ โจมตีมันนี่โหพึ่งพิฆาตนี่ก็รุนแรงเอาแล้วอุ้ยบอสบอสเจอบอสแล้วไหน เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วมันทุบใส่ผมด้วยนะครับ พ่นไฟใส่มันอยู่เนี่ย ไม่ถึงว่าทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยอะไรที่พื้น อุ้ยมีดบังตอ <laughs> มีมีดบังตอเอ้ยอุ้ยเกือบโดนอืมเอ้ยบังตออีกแล้ว เอาไข่ไปกินเฮ้ยไอ้นี่มันนี่มันรถเชฟชัดๆเชฟกระทะเหล็กลบแล้วอืมโอเคอุ้ยบังตอทีละทีเองโอเคไม่น่ากลัวโอ้มันมีเครื่องทุบเนื้อด้วยชิบหายพ่นไฟใส่มัน หลบได้ <laughs> เฮ้ยโดนหนวดไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค เฮ้ยทุบเนื้ออีกแล้วนี่แหละยิงใส่มันยิงใส่มัน อะไรทำอะไรฉันไม่ได้หรอกต้องยิงไข่นะไข่มันยิงได้ไกลนะครับโอเค โดนไหมโดนเอ้ยต้องโดนลูกตามันนี่ตาแดงๆนะนั่นไงเอ้ยชิบหายแล้วหลบได้นะ โอเค เฮ้ยพึ่งก็ใช้ได้นะเนี่ยโอเคยิงระยะไกลอยู่นะครับเอาเซอุ้ยอยู่นอกระยะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันแข็งแกร่งสุดๆ <laughs> โอ้ยมันตบบังจุดอ่อนนะอะโถ่เอ้ยอะไรเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้เดี๋ยวเราโดนทุบ สภาพนี้โดนทุบไหมไม่โดนหลบได้เออเออมันเงยมันมีการง้างค้างไว้ด้วย <laughs> เอ้ยโอเคบางตรงบางตออะไรอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน พ่นไฟใส่มันก็ไม่ได้จากระยะนี้นี่นะยิงเขาให้ยิงเขาให้อะไรหลบได้โอ้โหอ่อนจริงๆเป็นบอสที่อ่อนมากลูกน้องยังแข็งแกร่งกว่านี้ ยิงรัวๆยิงยิงไม่โดนอีกไม่ไกลไป <laughs> ยิงไข่อู้มีไข่อย่างเดียวนะครับกับอ่าต้องเรียกว่าอะไรพึ่งนะครับถึงจะไปถึงนะครับนอกนั้นไปไม่ถึงเลยว่าชิบหายแล้วยิงพึ่งยิง เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าพึ่งมันปล่อยเหล็กในจากปากนะครับจริงๆไม่น่าเป็นไปได้มั้ง <laughs> เออมันไม่น่าเป็นไปได้โอ้ยพ่นไฟก็ไม่ถึงชิบหายแล้วอือหือมีไข่อย่างเดียวที่จะถึงนะครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปสองดอกสามดอกโอเคเดี๋ยวมันก็ตาย กระจอกจะจัด ทำอะไรทำได้แค่นี้เองเหรอมันมันไม่เดินหน้ามาด้วยนะถ้ามันเดินหน้ามานี่มันจะอุ้ยชิบหายแล้วมีสองอันนะ พ่นไฟใส่มันไม่ถึงเอ้ยมีลูกน้องมาด้วยชิบหายมาโอ้ยมาลูกน้องลูกน้องอะไรตายเอ้ยเอ้ยหลบบังตออยู่นี่โอเคหลบได้อยู่มีดบังตอก็เท่านั้นละทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันคนนี้แข็งแกร่งที่สุดมาเฮ้ยหลบบังตอก่อนอุ้ยเกือบไปแล้วนิดเดียวนะ มาพ่นไฟใส่มันนี่ด้วยอาจิสุดร้อนแรงนี่มาเลย พ่นไฟใส่นี่อือหือชิบหายแล้วไกลเข้าไปเรื่อยๆ โอ้ยลูกน้องมันน่ากลัวกว่าตัวมันนี่ <laughs> มา อือหือโอ้ยบางต่อสองงานหลบได้สบายเบือทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก มา อ้าวเอาเซโอ้โหแล้วมีพึ่งเนี่ยเนี่ยพึ่งนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ เอ้ยโดนแล้วหลบแล้วหืมเกือบนิดเดียว หนียังคีบทันนะโอเค ซึม อุ้ยมันไม่ขยับมาเลยนะถ้าเอากันจริงๆ <laughs> เมื่อไม่ไปขยับมากพ่นไฟใส่มันเลยไม่ถึงเว้ย ไม่ถึงชิบหายแล้วไฟนี่มันก็พ่นดีนะแรงดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยถึงตัวเข้าไปใกล้ๆมัน พ่นใส่มัน โอ้ยเอ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนอันตรายจะจัดพ่นไฟไม่ถึงว่าชิบหายแล้วโดนทุบแน่ไม่โดนนะเฮ้ยเข้าไปได้เลยนี่ว่า แต่ไม่ให้มันทุบอย่างเดียวนะโอเค โอ้ยคนหนีเลยคนร้องอี้เลยก็อี้งับงับมันเร็วโอ้ยโดนบังตอว้าชนะแล้ววู้ฮู้ บังตอก็ไม่กลัวเก็บให้หมดโอเค อนุสาวรีย์อยู่ไหน ฉันจะถล่มมันอุ้ยนี่มันเพิ่งตัวกลางเองอะ อุ้ยมันยังไม่ถึงเส้นชัยเลยไม่ได้แล้วผมต้องรีบไปเส้นชัยโดยไววิ่งกลับไปยังไวอะซึมอะซึมอะซึม นั่นมันไม่ใช่บอสใหญ่ที่แท้จริงอะมันก็บอสใหญ่แหละแต่ว่ามันออกมาตรงกลางนะงับโอ้ยไม่ยอมงับ ช้าเกินไป เฮ้ยมาแล้ว พวกลูกน้องมันออกมาแล้ว อุ้ยนี่ไงอุ้ยเป็นรูปเชฟอะโอ้โห บ้าบอจะจัดพ่นไฟใส่ไปเลย <laughs> เอาให้พังเอาให้พังโดยไวโอเคเรียบร้อยอนุสาวรีย์เชฟเฮ้ยเทพีเทพีเชฟใช่ไหมเรียบร้อยเอาเปิดตรงนี้นะครับอชมอชมอชมวิ เจ๋วแจมได้สี่สิบนะถ้าเปิดจะคูณสองนะเปิดหน่อยผมก็ได้ทำลายอนุสาวรีย์ไปแล้วนะครับอนุสาวรีย์เชฟ <laughs> อ่าสองเท่าต้องดูไหมอุ้ยมันมันบังคับเราดูนะเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะพอดีฝ่านะครับโฆษณาเยอะมากเลย <laughs> อ่าวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเออเวลาก็ล่วงเลยแล้วคลิปก็ยาวมากเลย <laughs> จริงถ้าตัดออกมาคงไม่ยาวเท่าไหร่หรอกแต่ผมดูโฆษณาเยอะมากเลยนะครับ <laughs> เป็นเกมที่โคตรโฆษณาแต่ว่าก็สนุกดีนะครับถือว่าคลายเครียดนะอ่าถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่ออ่า อี พี ต่อไปหรือว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์เยอะๆแล้วกันแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะอ่ากด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะวันนี้ไปก่อนแล้วจริงๆนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย